ตอนนี้ ก็จะเห็น บัตรนะครับผม อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนรถ เพราะว่า มีแต่คนใหญ่ๆเข้ามาบ่ได้ครับผม เข้ามาหาเพิ่นสิไปโรงพยาบาล อันนี้ก็ป้าย โอ้ย โอ้ย หางมเข้ากระเป๋า
อุบัติเหตุเมื่อเช้านี้อัปเดตนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดถึงเนาะ ก็ทุกคนที่ขับรถก็คือเป็นคนเป็นมือมิกของวงเรา ก็ทุกอย่างก็ปลอดภัยแล้ว คนปลอดภัย ตอนนี้รักษาตัวอยู่ก็เจ็บนิดหน่อยนะครับ คนขับไม่เป็นไรแต่ว่าคนนั่งข้าง เจ็บนะครับ ก็แบบมีแบบซี่โครงแบบกระทบกระเทือนนิดหน่อย ก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว บัญชาข้างหัวเตือนๆนะไม่มีอะไรนะครับ
ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็ทรัพย์สินก็โอเคแล้ว
ทรัพย์สินก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ทรัพย์สินก็พัง
ครับ
ก็ต้องชดใช้ต่อไปเพื่อนฟินแลนด์ รถพัง อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นได้แต่ว่าก็อยากเกิดก็ยังไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ